เอาพี่น้อง สวัสดีนะครับผม ผมสองบ่าวอีสานพี่น้อง กลับมาจากงานอุดรเนาะครับผมเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาพี่น้องผู้เดียว บอกเลยว่า อากาศ 12 องศาพี่น้อง กับระยะทางเกือบ 40 กิโล น้ำมันพี่น้อง <laughs> ปัญหาตอนนี้คือ น้ำมัน จอดปั๊ม แต่ปั๊มปิด <laughs> ปั๊ม ปตท. ปิด เป็นไปได้นะครับผม เฮ้ย หนาวครับพี่น้องเอ้ย กับการแต่งตัวที่ เบิ่งดูพี่น้อง กางเกงขาสั้น <laughs> จั่งใดก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับผม ต้องบอกว่าแย่ของจริงเลยพี่น้อง เพราะจากนี้ไปถึงบ้านเนาะครับผมเนาะ ช่วงเวลานี้บ่มีปั๊มน้ำมันอีกเลยพี่น้อง อีกประมาณเกือบ 10 กิโลพี่น้อง 10 กิโลได้ จากนี้ไปถึงบ้าน บ่มีปั๊มอีกเลย ซวยของแท้ <laughs> โอ้ย ชีวิต ที่ผ่านมาเห็นปั๊มหนึ่งเปิดเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าอยู่คนละฟากฝั่งทาง ก็บ่คิดว่าปั๊มนี้สิปิดนะพี่น้อง ก็เลยเลยมาว่าสิมาเติมปั๊มนี้ ตั้งใจว่าสิมาเติมปั๊มนี้เนาะครับผม เพราะปกติ ปตท. มันบ่น่าปิด <laughs> แต่ว่าเป็นปั๊มเปิดใหม่เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็บ่เคยผ่านมาทางนี้ยามมื้อคืน นี่ล่ะพี่น้อง วังน้ำบ่อนา สุดท้ายลงเอย บทสรุปจักสิเดินทางต่อหรือรอปั๊มเปิดดีพี่น้อง เดินทางทุกครั้งมีสตอรี่ทุกครั้ง <laughs> สำหรับบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ การแต่งตัวก็อย่างพี่น้องเห็นล่ะ กางเกงขาสั้นพี่น้องครับ สภาพอากาศ 12 องศา หนาวเย็นเฉียบเลยพี่น้อง ขนาดใส่ถุงมือ มือแบบคือยังแช่ในน้ำแข็งเลยเนาะครับผม หน้าตอนนี้แบบชาคักพี่น้อง <laughs> โอ้ย นอ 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 พี่น้องว่ามันสิฮอดบ้านบ่ 10 กิโลนี่แหมพี่น้อง น้ำมันตกขีดแดงแล้ว พี่น้องว่ามันสิฮอดบ้านบ่ เดี๋ยวบ่าวอีสานคิดก่อนว่า มีตรงใดเติมได้บ่ มีตู้หยอดเหรียญอยู่หม่องใดบ่ มันก็บ่มีตู้หยอดเหรียญนอกจากในหมู่บ้านบ่าวอีสานอยู่พู้น จะทำยังไงดีล่ะเราทีนี้ สร้างตำนานทุกการเดินทาง นี่ล่ะเขาเอิ้นตำนานที่ยังมีลมหายใจ โอ้ย ก็ถ่ายคลิปไปจ่มอยู่ผู้เดียวล่ะพี่น้องเอ้ย ควันออกปากทวนๆ พี่น้อง มันหนาว คันแม่นเรารออยู่นี่ หรือว่าตัดสินใจเดินทางตอนนี้ตี 3 เนาะครับผมเนาะ คันแม่นเดินทางไปรถก็ผ่านทางหน่อยพี่น้อง ถ้าน้ำมันหมดกลางทาง เรียบร้อย หรือเราจะตีรถกลับไปดูในเมืองหนองวัวซอว่ามีปั๊มหรือเปล่า ปั๊มจะเปิดไหม อันนี้ก็ต้องลุ้นอีกครั้ง มีปั๊มอยู่ แต่ว่าปั๊มสิเปิดบ่ อันนี้ก็ต้องลุ้น เพราะว่าหนองวัวซอใกล้ที่สุดแล้ว ประมาณ 5 กิโล ดีกว่าเราจะไป 10 กิโล ตามลุ้นเนาะครับผม ซวยของแท้พี่น้อง ขี่ย้อนกลับมาอีกประมาณ 3 กิโล ปั๊มปิดพี่น้อง เอ้า ปั๊ม ปตท. มันปิดบ่พี่น้อง มันปิดยามจักทุ่มจักโมงจักยาม อันนี้บ่าวอีสานบ่ฮู้อีหลีเนาะครับผม เพราะว่าพยายามเดินทาง อาจจะเป็นในจังหวัดอื่นเนาะครับผมเนาะ ก็เห็นมันเปิดตลอด ของแท้พี่น้อง ของแท้ มื้อนี้ เทิงหนาว เทิงน้ำมันจะหมด ตกขีดแดงสุดแล้วเนาะครับผมเนาะ ดีพี่น้อง ปั๊มน้ำมันเปิดตี 4 เนาะ ปั๊มเปิดตี 4 กำลังจะเปิดเนาะครับผมเนาะ กำลังเตรียมของ กำลังเอาหมวกออกแล้ว ได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านบ่าวอีสานจะอัปเดตสู่เบิ่งอีกเนาะครับผมเนาะ <laughs> สตอรี่พี่น้อง ในการเดินทาง ถ่าอีกประมาณ 10 นาทีเนาะครับผมเนาะ ปั๊มก็น่าจะเปิด เฮ้ย หนาว ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยพี่น้อง บอกเลยว่าหนาวจับใจพี่น้อง ก็โชคดีพี่น้องที่ขณะนั้นเราบ่ตัดสินใจขี่รถออกมาเนาะครับผมเนาะ เราบ่ตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อ ถ้าเดินหน้าต่อก็บ่ฮู้ว่ามันจะไปหมดอยู่หม่องใดพี่น้อง มันน่าจะบ่ฮอดบ้านอย่างแน่นอน ก็เลยตัดสินใจเข้าไปถามพนักงานในเซเว่นเนาะครับผมเนาะว่า ปั๊มเพิ่นเปิดตอนใดเนาะครับผมเนาะ พนักงานเซเว่นก็บอกว่าเพิ่นเปิดตี 4 ว่าซั่นเด้ ปิด 3 ทุ่ม มันเป็นปั๊มน้ำมันใหม่แหมพี่น้อง บ่าวอีสานก็บ่ฮู้เวลาปิดเปิด มันเพิ่งมาเปิดช่วงที่บ่าวอีสานไปอยู่ศรีสะเกษแล้วเนาะครับผมเนาะ ช่วงที่บ่าวอีสานอยู่บ้านตอนนั้นยังไม่มีปั๊มนี้ ช่วงที่บ่าวอีสานไปอยู่ศรีสะเกษ ปั๊มนี้เกิดขึ้นมาเนาะ บ่าวอีสานก็เลยบ่ฮู้เวลาเปิดปิดมัน เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเดินทางไปทางนั้นยามมื้อคืน อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกหนึ่งประสบการณ์เนาะครับผมเนาะ ก่อนออกเดินทางเราควรเตรียมพร้อมทุกอย่าง ที่จริงกะเบิ่งแล้วล่ะพี่น้องว่าน้ำมันเฮาเหลือหลายปานใดเนาะครับผมเนาะ คือรถบ่าวอีสานเนาะครับผม มันเป็นรุ่นเก่า ถังน้ำมันมันน้อย แล้วกะบ่าวอีสานเพิ่งเติมไป มันยังเหลือครึ่งถัง คือว่าเติม 100 เนี่ยก็เต็มถัง เกือบล้นถังแล้วพี่น้อง รถบ่าวอีสานก็เลยว่า ซั้นกะขี่ไปฮอดงานก่อน ขากลับจั่งเติมเนาะครับผม ก็ปรากฏว่านั่นแหละพี่น้อง ขากลับปั๊มน้ำมันหลายปั๊มปิด ซึ่งก็เสิร์ชหาเด้พี่น้อง บ่าวอีสานก็เสิร์ชหา มันก็ขึ้นว่าเปิด 24 ชั่วโมงแหม บ่าวอีสานก็เข้าใจว่าน่าจะเปิด 24 ชั่วโมงเหมือนปกติ อันนี้ก็ถือว่าเฮาก็พยายามค้นหาข้อมูลแล้วเนาะครับผมเนาะ แต่ก็ยังเกิดข้อผิดพลาดอยู่ ก็บ่เป็นหยัง ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการเดินทาง ก็ขอขอบคุณนะครับผมเนาะ ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะครับผมเนาะ ในการทำคลิปต่อไป วันนี้ก็ได้ส่งอีหล่าน้อยขึ้นรถตู้แล้วพี่น้อง แล้วก็ได้ขี่มอไซค์กลับมา บอกเลยว่าหนาวจับใจ มือนี่ชาเลยพี่น้อง <laughs> เย็นคือจั่งแช่น้ำในตู้เย็นเลยเนาะครับผม เดี๋ยวบ่าวอีสานก็ต้องขออนุญาตขอตัวพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ก็อาจจะลงจากคลิป ก็มีคลิปเรีล คลิปสั้นอิหยังลงหลายคลิปเนาะครับผมเนาะ เพราะว่าอยู่หน้างานบ่าวอีสานบ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ บ่าวอีสานบ่มีไวไฟคือเพิ่น ก็เลยอาจจะลงช้าแหน่ ฝากพี่น้องติดตามกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งเนาะครับผม สวัสดีครับ